คือเวอร์ชันนี้มันน่ารักอ่ะมันแมวกวักกันดูดิเออมันแมวกวักเว้ย <laughs> แล้วแม่หนูคนนี้จากตอนแรกก็ดูน่ารักดีนะโอ้ยอะ หัวหอมกูหล่นเลย ไอ้ไม่ได้หัวหอมไม่กู ซื้อมาแสนแพง โอเคฮะกราบสวัสดีฮะ วันนี้เราดูเกมของ Friday Night Funkin' เช่นเคยนะกับผมก็บักกระชอบความเป็นเกมฮะ หายใจแทบไม่ทัน โอเค วันนี้เราอยู่ในวันหนึ่งที่ผมไปเจอมาแล้วก็โอเค mod นี้ดีแน่นอนฮะ ดูจากภาพนี่คือค่อนข้างจะการันตีความดีได้เลยนะ ก็คือเป็น mod สไตล์ของ sky อีกแล้วฮะ เป็น mod fangirl อีก mod นึงอีกแล้วโอ้ย เพิ่งลงได้1ชั่วโมงกว่า เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่าลงได้ชั่วโมง6ชั่วโมงแล้วฮะ คนกดไลค์ไป101เนาะ แต่ว่าจริงๆ mod นี้มันโผล่มา2เดือนเลยนะ ก็คือเขาน่าจะเอา mod นี้มาใส่ไว้แล้วก็เป็นพวก closed beta in progress อะไรประมาณนี้ mod นี้ mod ที่มีชื่อว่า vs Beeple Boyfriend Lover โอ้ shit โอเคฮะ เรามาดูคำกำกับกันดีกว่าไอ้คำกำกับตอนนั่งอ่านนี่แม่งอย่างปั่นเลย <laughs> เออ mod นี้นะตอนต้องต่อสู้กับ Beeple นะ เป็น boyfriend number one fangirl ก็คือเป็น ฮะ เป็นแฟนคนแรกและคนเดียว เดี๋ยวนะ sky หายไปไหน คือจะทำทุกอย่างเพื่อจะอยู่กับเรากับเขา ก็คือเราวะแหละ mod นี้เนี่ยจะใช้ในพื้นที่ใน Anime Expo นะ อันนี้เหมือนกับว่ามันจะเป็นตรงจุดที่มิกุอะ mod มิกุอะจำได้ไหมก็คือตรงนั้นเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตของมิกุใช่ไหม เออไม่ใช่ว่ะ เออก็คงประมาณนั้นแหละเออเป็น Anime Expo ว่ามันคล้ายๆประมาณแบบพวกกับการคอสเพย์อะไรประมาณนี้ เพราะงั้นเนี่ยตัวละครบางตัวเนี่ยมันจะแต่งคอสเพย์นะแน่นอนว่า boyfriend ก็ girlfriend เนี่ยแต่งคอสเพย์ด้วย ช่วยคอสเพย์เออ ก็จะเห็นได้ว่า boyfriend เนี่ยแต่งเป็นมิกุก็คือสตาร์เนี่ยก็แต่งเป็นพี่สาวตัวเองเนาะแล้วก็ girlfriend นี่คือไม่มีผมไม่เห็นแล้วก็เอาเป็นว่าค่อยเข้าไปดูที่หลังได้กัน แล้วก็ <laughs> ไอ้ที่นี่มันอย่างปั่นเลย สิ่งที่ mod นี้มี Beeple ว้าว oh my god จริงเหรอเนี่ย นะหมายความว่าไง <laughs> เออ skin ใหม่ของ boyfriend แล้วก็ girlfriend แล้วก็มีแบบ <laughs> มึงตกใจอะไรวะเนี่ย ว้าวหกเพลงใหม่เย็ดเค มี mechanic โห แล้วก็มีเรื่องราวด้วยเขาว่าไงนะมึงมีเรื่องราวด้วยเหรอฮะ เมนูรูปแบบใหม่แล้วก็อีกต่างๆมากมาย and more นะขี้เกียจพิมพ์ อันนี้ก็เป็นเครดิตผู้สร้างฮะเนี่ยตรงนี้โอเคเพราะงั้นแล้วก็มาดูกันดีกว่าว่า mod นี้เป็นยังไงฮะป่ะเขาบอกว่ามีทั้งหมด6เพลงด้วยกันเนาะโอ้โหเฮ้ย girlfriend แต่งเป็นตัวอะไรวะเนี่ย คือ boyfriend รู้อยู่ว่าไปแต่งเป็นมิกุแต่ว่า girlfriend นี่คือตัวอะไรวะเนี่ยเป็นสาวหูแมวอะไรวะ แล้วทำไมมันตัวมาสี่เหลี่ยม มันเป็น Roblox Minecraft เลยเนี่ยเฮ้ยน่ารักอยู่น่ารักอยู่ อันนี้เหรอ อันนี้คือ Beeple เหรอ สวัสดีจ้าโอ้มีฟันแบบเป็นเขี้ยวด้วย ผมก็มีฟันเขี้ยวนะ แต่มันไม่แบบออกมาขนาดนี้ โอเคครับมีทั้งหมด2 week ด้วยกันเนาะ week แรกมีเพลงเดียว week 2มี5เพลง the fuck โอเค week แรกมันจะเป็นตัวแบบประมาณว่าแบบ tutorial อะไรประมาณนี้ปะโอเคฮะเราไปเริ่มกันดีกว่าตัวละครดูน่ารักนะเหมือนคล้ายๆเป็นสไตล์ทอมมากกว่าโอ้อุ้ยสวย <laughs> แล้วมันเป็นแต่เป็นมิกุแล้วเพลงก็เป็นเพลงมิกุด้วย อันนี้เป็น tutorial โอ้โห girlfriend น่ารักเลย โอ้โห <laughs> ร้องเพลงมิกุ หวังว่าผมไม่โดน cover เป็นลิขสิทธิ์แล้วนะ คือจังหวะมันชัดมากเลยอ่ะผมก็โดนไอ้ลิขสิทธิ์มัน cover มากเลย ถ้าโดนก็ bye bye ฮะอาจจะมีเสียงเพลงแทรกขึ้นมานะขออภัยนิดนึง <laughs> แต่ว่า girlfriend น่ารักมากดีไซน์น่ารักมาก ตอนแรกเหมือนกับว่าตรงหน้ามันจะเป็นหูแมวแต่ว่านี่มันเป็นหมวกแมวมากกว่า แล้วก็มีหางมีอะไรด้วย เฮ้ยไอ้หางแบบนี้นี่คิดดีไม่ได้เลยเนี่ย ผูกกับเอวแหละเออผูกกับเอว คิดมาก ไอ้พวกจิตใจบาปบาปหมาพวกนี้นี่เฮ้ย เนี่ยหัวไม่แต่เรื่องแบบนี้นี่นะ เออโอ้โหแหลก boyfriend มันท่ามันแปลกมากนะเนี่ยคุณดูสภาพดิมันแบบมันเหมือนคุณยกไหล่ขึ้นอ่ะคุณยกไหล่ขึ้นแล้วก็แบบเอามือลงตรงๆอ่ะแล้วข้างนึงแม่งก็ถืออะไรสักอย่างอยู่ไอ้ชี่ท่าดูตลกมากเลย <laughs> โอเคจบเพลงไปแล้วฮะเป็น tutorial จริงๆด้วย โอ้ shit bro คราวนี้น่าจะเป็นตัวของ week หลักแล้วมันมีเนื้อเรื่องด้วยนะอาจจะค่อนข้างที่จะยาวนะฮะโอเค Boyfriend Pan Girl หูยเลเวอร์ วัดอันนี้จอแหลกใช่ไหม <laughs> มันมีตัวละครเดินเกยฉากมาด้วยวะเอามัน spoil โย่ girlfriend อยู่ที่นี่แล้วเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้เป็น girlfriend พูดดีว่าโย่ฉันอยู่ที่นี่แล้ว girlfriend ยังไงเล่าขอบคุณทุกนายทุกคนที่มานะโอเค แป๊บพูดมันก็ยังคง concept เดิมเลยเนาะโอ้โห ปีและคำพูดคำเดียวเนี่ยปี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  โอ้ เขาหมายถึงว่า ผมก็รู้ว่าคนที่พวกเราเชิญเข้ามาเนี่ยจะสามารถที่จะมาต่อสู้กับเขาได้ด้วยนะแล้วใครกันล่ะที่จะลังเลที่จะชนะเขาอยู่ ปีปี ใช่แล้วจากเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันเป็นผู้หญิงใช่ป่ะโอเคใช่หลังจากเวลาที่ยาวนานคราวนี้ฉันก็อยู่กับเขาแล้วฮะ หอ ปิ๊บ มีบางคน ผลักทุกคนออกไปแล้วก็เข้ามาเป็นคนแรกว้าวนี่มึงหยาบมากเลยเนี่ยนะการจัดการมันดิ รุ่นพี่ boyfriend ขี่ยา มันมีขี่ยาเลยนะไอ้เหี้ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณเนี่ย อะไร ฮะอะไรวะเนี่ย You are my คุณจะกลายเป็น husband ด้วยนะ husband กลายเป็นผัวในอนาคตของฉันอะไรวะนี่เหรอ <laughs> คุณนี่มันช่างน่ารักจริงๆเลยนะในเรื่องบุคลิกนี้นะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย 7v7 มันน่าแบบน่ารักอะ <laughs> โอ้ไม่เธออีกแล้วเหรอเนี่ยฮะรู้จักกันเหรอ เดี๋ยวก่อนนะแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราเจอกันนี่นา โอ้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 โทษทีนะ เธอแค่รู้สึกเหมือนใครอ๋อเธอแค่ดูเหมือนใครบางคนอ๋อ แสดงว่า mod นี้ก็ไม่ตัด sky ไปเลยดีกว่าก็มี sky อยู่แต่ว่าอันนี้คือ girlfriend พูดถึงไงคือ <laughs> นึกว่าสาวคนเมื่อกี้นี่เป็น sky ฮะอะไรนะก็ชื่อว่าอะไรบีเพิลใช่ไหม บีปับ เออใช่นะเธอเป็นใครเนี่ยฮะ ฉันชื่อว่าบีเพิลนะแล้วก็ฉันมาที่นี่เพื่อจะมาต่อสู้กับ boyfriend ที่สุดที่รักของฉันเองแหละแล้วก็ อะไรวะเนี่ย <laughs> Finally my original fanfic will be real original fanfic เหรอหมายความว่าไงวะอันนี้ผมไม่เข้าใจนะโอเค <laughs> Boyfriend ยีผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมันได้บอกกับเธอซะเลยนะฉันจะเป็นคนเดียวแล้วก็คนนั้นเองที่จะทำให้เธอเนี่ย มีความสุขไงเล่ารุ่นพี่ของฉันว้าว ทำไมพอเป็น fangirl มันต้องเรียกคนที่เป็นแบบคนที่ชอบมาเป็นเซนไปตลอดเลยวะ บอบดีบดีบดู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 ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ขอบคุณมากเลย ใช่ฉันจะแต่งงานกับคุณนะฉันรักคุณมากเหมือนกันฮะ What the hell bro นั่นมันจะสิ่งที่เขาพูดซะหน่อย เธออย่ามาคิดไปเองนะโอเค นั่นมันนึกว่าเธอไม่เข้าใจต่างหากแล้วยายโง่ฉันเนี่ยเข้าใจนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากให้ฉันอยู่กับ <laughs> fuck เนื้อเรื่องไม่อย่างปั่นเลยโอเคเขาว่าเขาเนี่ยอยากให้ฉันอยู่กับเขาตลอดเวลาเลยแล้วก็แต่งงานกันแล้วก็มีเด็กสาว104 คน304 คนเลย เยอะไป นี่มึงจะสร้างซีฟุตบอลกี่ทีมวะเนี่ยโอ้โห ว่าไงนะ <laughs> มึงว่าไงนะเมื่อกี้นี่ไอ้หนู300 คนเลยกันเหรอ <laughs> girlfriend ถึงก็สั่นเลย โอเคยังไงก็แล้วแต่นะเรารีบเริ่มกันดีกว่าก่อนที่มันจะเลยเถิดโอเคโอเคเยอะๆเฮ้ย what the hell ดีไซน์ตัวละครมันดูเป็นแนว tomboy อ่ะผมชอบดีนะมันดูน่ารักดี แต่ว่าสไตล์ผมต้องเป็นแนวเด็กแบบเด็กสาวดีว่าเหมือนกับของก่อนที่มันเป็นอะไรนะเป็น fangirl ของเซนไปอ่ะมานั้นน่ารักเว้ยอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะหน้าตามันน่ารักดี แต่มันเป็นทรงทอมอ่ะ โอ้โหตัวละครตัวนี้ไม่อย่างเยอะเอ้ยแล้วใครมาเดินบังหน้าจอเราวะเนี่ย
Rock me, baby.
<laughs> อะไรวะเมื่อกี้นี้ โอ้โหวัดนี้ อันนี้มาเป็นแก๊งเลยเฮ้ยอะไรวะ ไอ้โครงกระดูก ไอ้โครงกระดูกทรงผู้หญิง what the fuck Gender Babe เหรอ Gender Babe ก็มาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าจะมัวผมว่าจะดูฉากกูไม่ดูโน้ตเลยเนี่ยตัวละครมันเยอะซะเหลือเกิน ว้าวแฮงกับใครวะน่ะ เยอะมากเลยฮะโอเคกูไม่สนใจโน้ตแล้วตอนนี้ โมนิกะแล้วก็ จำไม่ได้ว่าเป็นแฟนของไอ้หนุ่มเคลเวอร์ แวร์มินิก็มี อันนี้ girlfriend ดูน่ารักอ๋อข้างบนมีมิกุด้วยเพิ่งเห็นมิกุแล้วก็ไอ้หนุ่มจากบิวจากไอ้นินเทนโดบิว พี่สาวมาเชียร์น้องชายฮะ ละครเดิมเดินวนมาอีกแล้ว นี่มึงเดินรอบงานเหรอเนี่ยให้สองตัวนี่มันเดินวนรอบหนึ่งแล้วเนี่ยอยากจะเข้ามาดูแต่ไม่อยากจะนี่สินะรู้อยู่เฮ้ยเฮ้ยมีกอดกันด้วยวะ <laughs> ไมเฟลแบบ มันอุ้ยอยากเปิดกล้องมากเลยแต่มันมืดแล้วโอเคปิ๊บ วัด เชี่ย เออ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ เปลี่ยนจากอุ้ยตุ๊กตาหลุดเลยอ้าวเมื่อกี้ไอคอนไม่อย่างหลอน <laughs> What the fuck โควิด Turn pro to the COVID เยี่ยโบ Now we are alone ตอนนี้เราอยู่กันที่2 ต่อ 2แล้วเรามาออกจากที่นี่ไปกันดีกว่าแล้วก็ไปแต่งงานกันดีกว่านะฮะ นี่มันกลายเป็นค้างคาวแล้วก็จะ พาคุณไปไหนวะเนี่ย boyfriend แบบ no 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 ปีไป แรปไปแรปเอง โอ้ นั่นมันทำให้ฉันมีความสุขมากเลยนะฉันรักนายเหมือนกันนะ boyfriend ตัวนี้ของฉันเดี๋ยวนะ boyfriend พูดอะไรว่าทำไมเธอคนนี้เหมือนกับแปลไปมั่วซั่วเลย <laughs> อะไรนะนั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาพูดซะหน่อยเนี่ย แค่ปล่อยเขาไปนะไปไกลเลยยายโควิด ปี๊บ หุบปากไปซะแกพยายามที่จะ ทำลายความสัมพันธ์ของเรา เสียงแม่งเปลี่ยนไปมั่วซั่วเลยคราวนี้ ไม่ต้องห่วงนะ boyfriend ที่รักของฉันเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแน่นอนว้าวตลอดไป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 โอเคกูตลอดไป
3, 2, 1, go!
ไม่เว้ย ชอบ girlfriend เวอร์ชันนี้มากกว่านะโทษทีหนู เธอยังน่ารักไม่สู้ girlfriend เว้ย แต่ถ้า girlfriend กลับไปชุดเดิมแล้วก็กูก็อาจจะไปแทนยายหนูมากกว่านะแต่ว่ายายหนูกลายเป็นร่างเป็นโควิดแล้วอะความน่ารักลดลงไปเยอะมากเลยเอ้ยเดี๋ยว
Get ready, sweetie.
<laughs> Get ready baby ทำไมยายหนูต้องการแล้วเป็นโควิดด้วยอะ ไม่ชอบโควิด แต่ว่าอันนี้ฉากไม่มีอะไรให้ดูแล้วผมจะได้โฟกัสโน้ตสักทีฮะแล้วก็โอเคเงียบฟังเพลงสักไอเพลงแล้วกัน มีการชอบเอาเพลงอื่นมาแทรกใส่เนาะมันก็ดูดีๆเนาะ แต่เนื้อเรื่องก็ยังปั่นเลย จบไปแล้วครับเพลงที่2จาก5 <laughs> แม่หนูโควิดจะกลับร่างเดิมเถอะนะแล้วพี่จะเปลี่ยนใจอะ ขอร้อง ไม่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 เอาโอ้โหไม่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  นั่นมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ไม่ได้ หมายความว่าไง ยอมแพ้เถอะนะแม่หนู เธอ เธอก็ไม่ต่างอะไรกับผู้หญิงคนก่อนเลยยิงผู้หญิงคนก่อนเลย แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเธอก็ไม่ได้จับฉันขึงนะ <laughs> ขอบคุณมากอ๋อคือ ไอ้สกายใช่ไหมสกายเนาะจับ girlfriend ขึงอะไรประมาณนี้แบบ ไอ้คำนี้คืออะไรวะเนี่ยคอฟอะไรแปลว่าขึงใช่ไหม ผมแค่แบบลองเดาดูจากที่มันเป็นอาจจะเกิดขึ้นนะ หุบปากซะ ถ้าเหมือนเธอหุบปากไงเล่าโอเคแล้วก็เธอเนี่ยมากับฉันนะ boyfriend ตัวแรกของฉันโอเค เธอเป็นของฉัน ไม่ลน ว้าว
3, 2, 1, go!
ตอบไม่เจ็บมาก คือเพลงเวอร์ชันนี้มันน่ารักอ่ะมันเดินมันแมวกวักอะดูดิมันแมวกวักเว้ย <laughs> แล้วแม่หนูคนนี้จากตอนแรกก็ดูน่ารักดีนะโอ๊ยอะ หัวหอมกูหล่นเลย หัวหอมกูหล่นเลยโอเคถือว่าดูฉากตาได้กันเนาะฉากตาเปลี่ยนด้วย ไอ้ไม่ได้หัวหอมไม่กู ซื้อมาแสนแพงกำลังจะบอกว่าแม่หนูคนนี้นี่ตอนแรกก็ดูน่ารักดีนะพอ turn pro เป็นค้างคาวแล้วมันความน่ารักมันลดลงไปมากเลยอะ เอ้า กด spacebar ถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าจะกดค้างเหรอ คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ <laughs> อ๋อไฟมันไหม้ไฟลวกไข่ boyfriend โอ้โหตอนแรกเราก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม boyfriend มันตายวะโอ้โหไฟลวกไข่ชิบหายเอ้ย boyfriend หาที่อยู่สูงอยู่ดิวะ ปล่อยให้ไฟลวกไข่จนตายได้ไงเนี่ยแล้วมันไม่ได้ลวกธรรมดามันลวกแบบเผาเลยอะ ไม่มีการแบบไฟลุกติดไฟโอ้ยอย่างเร็ว เชี่ยกดย้ำๆไม่ได้ด้วยตรงจังหวะด้วย เฮ้ย อะไรวะนะคือมันต้องมีจังหวะของมันอะไรวะเนี่ยมันก็เกินไป
Three, two, one,
ไม่นางโควิด ไม่พี่ขอโทษนะพี่ไม่เรียกหนูว่าโควิดละพี่เรียกหนูว่าแบทแมนได้ไหมเออแบทแมนดูดีกว่ามากใช่ไหมล่ะแม่หนูอันนี้ก็ช่วยเบาไฟหน่อยนะไฟข้างล่างมันแรงไปแล้ว เฮ้ย ถ้าลวกไข่พี่รอบดิพี่ไม่ไหวเลยนะ เอ้า ต้องกดจังหวะไหนวะเนี่ย คือจังหวะมันต้องเป๊ะจัดอะไอ้เชี่ยโอ้เกิน คือ มันก็ไม่ไหวอย่างเงี้ย ขอใช้สมาธิแบบ300%โอ๊ยขอใช้สมาธิแบบจัดเต็มเลยด้วยกันฮะไม่ไหวแล้ว เกือบตาย เอา ว้าว เอ้ย จบแล้วฮะ ปรากฏว่าเธอใส่วิกว่ะ ไอหมามึงหยุดเลยหมา กูขอร้องเลย กูให้เวลามึงเห่ามึง airtime เมื่อกี้นี่คือทั้งเพลงเลยนะ ตอนนี้คือเพลงจบแล้วมึงควรจะหยุดได้แล้ว โอเคนะ เฮ้ย ยังไม่หยุดอีก เอ้ย เมื่อกี้ก็ถือว่าสบโอกาสได้เวลาให้หมาเห่าแล้วซะด้วยนะ หมาเห่าทั้งเพลงนะครับเมื่อกี้นี่ผมปิดเสียงไว้เนาะ โอ้ ปรากฏว่าเธอถอดวิกออกฮะ ตอนถอดวิกดูน่ารักกว่าตอนใส่วิกอีกนะ ตามจริง อาจจะมีเสียงสุนัขจิ้งจอกหมาอะไรเห่านิดนึงนะฮะ โอเคพอโทษที ปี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  อันนี้ดูน่ารักกว่าตอนใส่วิกอีก โทษทีนะ boyfriend สุดที่รักของฉัน เอาไปก็ยังพี่เรียกกันเหมือนเดิมเลยนะโทษทีนะ boyfriend สุดน่ารักของฉัน ฉันเดาว่าฉันน่าจะล้ำเส้นนายเกินไปใช่ไหม แน่นอนสิว่า แต่ว่าไม่หนูไม่เป็นไรนะ เธอได้รักขึ้นมาในตอนนี้ ผมเหมือนฉันงั้นเหรอ นั่นมันคือผมจริงของฉันน่ะ โอเค ฉันแค่ใส่วิกน่ะ ฉันแค่จำได้ว่าเราเนี่ยอยู่ระหว่างกองไฟนะเมื่อกี้นี้ <laughs> girlfriend แบบเหนื่อยมากเลยตอนนี้ โอ้ ไม่ต้องห่วงนะปล่อยให้ฉันจัดการเอง โอ้ทำไมวะ เฮ้ย เธอเนี่ยเปลี่ยนร่างเป็นปีศาจอีกครั้งนึงแล้วก็ออกไป จาก boyfriend แล้วก็เอาไปเลยเหรอ ฉันรู้สึกขอโทษมากเลยนะ อ๋อ คือพาเรามา ปีปุ๊บ เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่แค่นี้เอง ไม่หรอกไม่แค่เรื่องแต่ว่ากูเจอมาหนักกว่านี้แล้วฉันได้ทำอะไรบางอย่างที่อันตรายเกินไป ลงไปปีบปีบ เฮ้ยนั่งปรับทุกข์กันว่ะ โอ้อันนี้ดูน่ารักขึ้นมาเยอะมากเลยอ่ะโอเค ทำไมตอนแรกผม <laughs> เห็นเป็น <laughs> แม่สาว beepie ได้ถอดกางเกงวะเนี่ยนั่งแบบนั่งส้วมอะไรมาถกกางเกงลงมาไอ้รองเท้ามันใหญ่ชิบหายเลย แล้วก็มีกางเกงอยู่อะไรประมาณนี้ คุณเห็นภาพของผมไหม Yeah มันเป็นแบบตัวเป็นแต่งเป็นคอสเพลย์แบบเป็นมิกุก็น่ารักดีนะเนี่ย ไม่ผมไม่ได้หมายความแบบนั้นนะใจเย็นใจเย็นมันดูจิ้มลิ้มดีอ่ะไอสัตว์เอ้ยมันไปเวเกเรได้ไงวะเนี่ย แอะแอะ โอ้ชื่อเพลงเป็นชื่อว่าเด็ดไอนิดด้วยก็คือนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันต้องการอะไรประมาณนี้เด็ดไอนิด ก็คือเราเพลงด้วยกันอย่างนี้เหรอไม่น่าใช่นะ โอ้อันนี้เพลงสนุกเลยฮะ ทำนองสนุกเลยอะ ไม่ต้องแค่หรอกไม่หนูแค่ทำไฟไหม้เวทีเองนะ ถ้าเจเคยเจอมาเดือดกว่านี้แล้วอ่ะบอกจริงนะ อย่างสกายนี่คือก็จับแฟนกูขึงเลยโอ้โหแล้วก็พากูเข้าไปโลกอะไรก็ไม่รู้ มั่วซั่วมาก อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยอะ เพลงที่4จบไปแล้วฮะคราวนี้เป็นเพลงสุดท้ายนะของมอดนี้ ได้หมายความว่าไงนะ ปีปอบสลีปีปุ๊บ เพื่อนงั้นเหรอพูดจริงเหรอเนี่ย มันมาดูเศร้าๆวะ ไม่ได้แค่พี่น้องไม่ได้แค่เพื่อนแต่ว่าแค่นี้แค่เดินก็น่าจะโอเคหรอมั้ง ปี๊บแน่นอนฉันรู้สึกขอบคุณมากเลยนะฉันรู้สึกดีมากเลย แล้วก็เราขอร้องเพลงด้วยกันสักหนึ่งเพลงได้ไหมได้โปรดนะโอเคได้สิโอเคจัดมาโอ้ อันนี้ดูน่ารักที่สุดแล้วเอาจริง <laughs> อันนี้ดูน่ารักที่สุดแล้ว ไอ้ทรงผมฟ้าไม่เข้ากับเธอเลยเว้ย อันนี้ดูน่ารักมากกว่าอีก นี่สิถ้าแต่งตัวมาอย่างนี้ตอนแรกก็ดูดีอยู่แล้วไม่ต้องไปย้อมผมหรอก ไอ้ไวเฟรมไม่ความคนผมฟ้าซะหน่อยนะเห็นไหมไวเฟรมจะเป็นผลนี่ผมน้ำตาลแบบเลือดหมูเลย โอ้อันนี้เพลงเพราะนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าเพลงเมื่อกี้มันดูทำนองมันดูมันมากกว่าทำนองมันดูเพราะมากกว่าอันนี้มันดูแบบเป็นเพราะแบบ สบายๆ แต่เพลงที่มันนั่งกันร้องกันเมื่อกี้นี้อันนี้ผมว่าให้เพราะมากกว่าอันนี้เนาะ อ่ะ อืม โหใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอามือออกจากแป้นพิมพ์ทีเดียวนี่คือ เลือดไหลเป็นน้ำเอ้ยโอ้ย จบไปแล้วครับผมโอ้โหใช้ได้มอดนี้เต็มอิ่มเลยฮะโอ้โหจบไปแล้วไปดู free play กันดีกว่าว่าจะมีอะไรให้แปลกๆให้เราเล่นไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6โอเคฮะจบ6เพลงแบบพอดีมาก เป็น mod ที่ถึงจะมีเพลงเยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้สั้นแล้วก็ไม่ได้ยาวเกินไปนะฮะผมรู้สึกว่าอันนี้คือเต็มอิ่มมากไม่ได้รู้สึกว่าเล่นจนแบบยาวจนเกินหรือว่าสั้นจนแบบเฮ้ยนี่มัน6เพลงจริงเหรออะไรประมาณนี้ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่พอดีมากเลยเนื้อเรื่องก็ไม่ได้ยาวมากเข้าใจง่ายด้วยฮะเฮ้ยเป็น mod ที่สมบูรณ์แบบเลยนะผมว่า mod นี้น่าจะเป็นแบบขึ้นไปอันดับต้นๆของไอ้ Banana Game ได้เลยแล้วเนี่ยโอเคฮะถือว่าจบไปด้วยกันเนาะไปปิดตัวหน้ามากันดีกว่าฮะไปก็โอเคสำหรับวันนี้เกม Friday Night Funkin' กับ mod ของ vs Beeple Boyfriend Lover ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันฮะเรียกได้ว่าเดี๋ยววันหนึ่งที่เราไม่ได้เจอมานานในช่วงนี้ช่วงประมาณเดือนกว่าๆนี่คือ mod ที่มันเป็นเรื่องจริงจังออกมานี่คือแทบไม่ได้เจอนะ mod นี้นี่คือ mod แรกนะครับภายในเดือนนี้ที่ออกมาแล้วรู้สึกว่าผมเล่นแล้วผมอิ่มอ่ะเต็มอิ่มมากเลยฮะก็ถือเป็นอีก mod หนึ่งเกี่ยวกับตัวของ fangirl ที่ทำออกมาก็ อันนี้ดีรองจาก sky เลย sky นี่คือมันเป็นแบบอันแรกอะเนาะมันเลยรู้สึกว่าเป็นแบบอะไรที่มันขึ้นหิ้งแล้วอะ sky อะอันนี้ผมให้เป็นอันดับ2เลยฮะจากรองจาก sky อะนะก็ถือว่าดีใช้ได้เลยสำหรับใครที่อยากเล่นดูก็เล่นใต้คลิปนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ